แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวังถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มีวันต ย
จากยอดดอยแดนไกล ใครจะเห็น ยากลำเค็ญ เพียงใด ใจยังมัน จะ ปกป้องพ้องไทยชั่วนิรันดร์ สิ้น ชีวัน
เรียนเชิญท่านประธานประจำพิธีครับผม
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
ไม่ยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ที่ยังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ของเราเคยอยู่ คิดถึงคู่บัดดี้ที่ช่วยเหลือ คิดถึงเพื่อนช่วยรบคอยจุนเจือ คิดถึงเสื่อปูนอนตอนกลางคืน คิดถึงเป้สนามตอนเดินป่า คิดถึงผ้าบรรจงอีกหนึ่งผืน คิดถึงข้าวก้นหม้อที่เคี้ยวกลืน คิดถึงผืนป่าคาตะเวน คิดถึงปืนคู่มือเคยถือยิง คิดถึงที่ครูอยู่ค่ายคอยเคี่ยวเข็ญ คิดถึงต้องหมอกคลาแสนลำเค็ญ คิดถึงคืนหนาวเย็นเข้าเวรรอ คิดถึงเพื่อนถูกยิงไม่ทิ้งหนี คิดถึงที่สั่งน้องร้องเรียกหมอ คิดถึงต้องแบกเพื่อนส่งขึ้นหอ คิดถึงตอต้นเต็งรังที่บังดิน คิดถึงในชีวิตและหน้าที่ คิดถึงสิ่งที่มีเป็นความหวัง คิดถึงพ่อ แม่ เมีย และลูกผูกพลัง คิดถึงครั้งเป็นนักรบไทยไม่ขอลืม กราบนมัสการ พระครูวัชรปัญญาธิคุณ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าสุทาวาส ประธานสงฆ์ กระผมพันเอกวรรณชัยแววเสน นายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนครนครพนมและมุกดาหาร ขอกล่าวสดุดีและไว้อาลัยให้กับผู้วายชน ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นทหารผ่านศึก จากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ จึงขอน้อมนำพระราชโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระราชทานแก่ทหารผ่านศึกเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่สิงสถิตในอมรพิมานทิพยอาสน์แดนสวง โปรดประกาศในดวงวิญญาณของอาสาสมัครช่างเชื้อนานนท์ว่า ในโอกาสนี้ ภรรยา บุตรธิดา ญาติมิตร ได้ประกอบพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เป็นแสงประทีปส่องนำทาง นำพาดวงวิญญาณของท่านไปสถิตเสถียรแดนสวรรค์ ในสัมปรายภพอันสงบสุขตราบชั่วนิรันดร์เถิด
ถึงยอด ใจ จะ ใจ ทิ้ง ไป ได้ ด้วยหน้าที่ ศรัทธาสาใจกา ส่งความหวัง ของพรุ่งนี้ ฟ้าคงมี พรชัย ให้กับเรา
ผู้ดี ที่รัก ที่ รัก คอยพิทักษ์ ทุ่ง ลีลา เป็นผู้กล้า ข้าเพื่อเมือง
ใจ
นาม
ไป
ได้ประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศลผลบุญเป็นแสงประทีปส่องทาง นำพาดวงวิญญาณของท่านไปสถิตเสถียรณแดนสวรรค์ ในสัมปรายภพอันสงบสุข ตราบชั่วนิรันดร์เทอญ
ไปกัน
มือลง
ที่เกิดจากการทอดผ้าบังสุกุลนี้ จงถึงแก่ปวงญาติพี่น้องของพวกท่าน ผู้ที่ตายไปแล้วได้อนุโมทนาสาธุการ ได้มีความสุขยิ่งสำราญ พระบุญกุศลยศถานาศักดิ์มรรคผลนิพพาน จงบันดาลแก่พวกท่านผู้ถวายทานนี้แล้วเถิด
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวังถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย
ได้ชื่นชม แดนทิพย์ พิมาน ทอง ขอให้ สี่จากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ในพระบรมราชูปถัมภ์และได้รับการดูแลในเรื่องสวัสดิการต่างๆด้วยเหตุนี้ เมื่ออสซ่านนามเกต ได้ถึงแก่การมรณะทางสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นองค์กรกำกับดูแล มีพื้นที่รับผิดชอบสามจังหวัดอันได้แก่ จังหวัดสกลนครนครพนมและมุกดาหาร รับผิดชอบสมาชิกทหารผ่านศึกมากกว่า สองหมื่นสี่พัน นาย จึงได้จัดพิธีเชิดชูเกียรติขึ้น ให้ในวาระสุดท้าย ลำดับต่อไป สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนครโดยผู้ควบแถวจะได้นำแถวกองเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกเข้าประจำที่หน้าฌาปนสถานเพื่อประกอบพิธีเชิดชูเกียรติให้กับอสซ่านนามเกตต่อไป
โรงป่านารี สองหัตถีถือปากปลาปางมาลัย คิดถึงป่าขุนเขาเราเคยอยู่ คิดถึงคู่บัดดี้ที่ช่วยเหลือ คิดถึงเพื่อนช่วยรบคอยจุนเจือ คิดถึงเสื่อปูนอนตอนกลางคืน คิดถึงเป้สนามตอนเดินป่า คิดถึงผ้าพันโจอีกหนึ่งผืน สายปราโมทจงสาดพ้นจากโศกาอารุณ ชีวิตของท่านนั้นพิเศษนัก ด้วยคุณค่าแห่งความกล้าหาญและเสียสละ ให้คนผู้อยู่หลังตระหนักว่าความตายไม่ใช่อุปสรรคในการทำงานเพื่อชาติ ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายและเราพร้อมที่ตายเยี่ยงวีรชนทหารผ่านศึกเราทุกกล้ารบ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ร่างที่ไร้วิญญาณนอนสงบนิ่งอยู่บนเมรุเบื้องหน้าของท่านทั้งหลาย ในขณะนี้ ได้จากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ เมื่อยังมีชีวิตอยู่เคยสร้างคุณงามความดีให้กับชาติบ้านเมือง ด้วยการออกปฏิบัติหน้าที่ทำการรบ และดำรงตนในสังคมอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี สมกับเป็นชายชาติทหารของชาติ เกิดเป็นคนหนใดล้วนตายดับ ยามถึงคราลาลับกลับสู่สวง ชายชาติสิงห์ไม่ยิงไหวกล่าวร้ายดวง ไม่เคยหวงชีวาวายพร้อมกลายพี เป็นทหารของชาติศาสตร์กษัตริย์ ก็ยอมตัดเป็นตายไม่ถอยหนี เกียรติขจรสัจจายในปัตตภี คนรุ่นหลังนี้ยังเทิดทูนตระกูลกู ขอเชิญเทพเจ้าอันเรืองเดชที่สิงสถิตในอมรวิมาน ทิพยาแดนสวง โปรดประกาศแด่ดวงวิญญาณของอสสร้างนามเกตในโอกาสนี้ภรรยาบุตรธิดาญาติมิตร ได้ประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศลผลบุญเป็นแสงประทีปสองทาง นำพาดวงวิญญาณของท่านไปสถิตเสถียรณแดนสวรรค์ ในสัมปรายภพอันสงบสุขตราบชั่วนิรันดร์เทอญ
มาลง มาลง
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่ เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มี